ชัดเจนว่าทุกความเปลี่ยนแปลงย่อมส่งผลกระทบในหลายมิติต่อวิถีผู้คนและชุมชนนะคะโดยเฉพาะเรื่องที่อยู่อาศัยของกลุ่มคนที่มีรายได้น้อยและอย่าลืมว่าจำนวนมากเป็นแรงงานสำคัญในการพัฒนาเศรษฐกิจของเมืองค่ะบ่ายนี้จะชวนคุยกันเรื่องนี้อีกครั้งนะคะกับพี่เจคมสันจันอ่อนเครือข่ายสลัมสี่ภาคค่ะและอีกหนึ่งท่านนะคะแม่กาญจนาศรีสำอางตัวแทนชุมชนริมรางรถไฟในพื้นที่จังหวัดพิษณุโลกสวัสดีทั้งสองท่านค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะเริ่มที่คุณแม่ก่อนนะคะแม่กาญจนาค่ะให้แม่กาญจนาเล่าให้ฟังว่าตอนนี้สถานการณ์ที่พิษณุโลกในชุมชนที่แม่อยู่อะค่ะทำอะไรกันบ้างเมื่อรถไฟกำลังจะมาค่ะแม่
ตอนนี้ในชุมชนของพญาเสือนะคะ ก็ พวกเราเองอะได้ตั้งกลุ่มออมทรัพย์กันขึ้นมา แล้วก็มองภาพรวมของพื้นที่ ของเมืองพิษณุโลกอยู่นะคะ เราก็เตรียมตัวที่จะรับ สถานการณ์ของการรถไฟทั้งหมดที่จะผ่านเข้ามาในเมืองอะค่ะ
ค่ะค่ะ
เราก็ตั้งกลุ่มออมทรัพย์เพื่อรองรับ ตรงนี้อยู่นะคะ แล้วก็ชาวบ้านก็เตรียมความพร้อม เพื่อเตรียมความพร้อมกับ เหตุการณ์ที่มันจะเกิดขึ้น
ค่ะเตรียมออมทรัพย์เพื่อที่จะเป็นเงินถุงเงินถังในการขอเช่าที่ไม่ได้อยู่ฟรีถูกต้องไหมคะแม่ทำงานกับพอช.ถูกต้องไหมคะ
กับรถไฟอะ ใช่ค่ะ
ตอนนี้ออมกันยังไงคะแม่
เราตั้ง ขอเช่า รถไฟค่ะ
ค่ะค่ะอัตราในการออมเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ชาวบ้านก็ร่วมมือกันดีนะคะ ตอนนี้แล้วก็ ทางการรถไฟก็ได้ลงมาทำทด3แตกว่าเรายังไม่มีความมั่นใจว่าจะให้เราเช่าหรือเปล่านะคะแต่ว่าเราก็อยาก
อืม
ขอบอกว่า เราอะ ไม่ถ่วงความเจริญของการรถไฟ ไม่ถ่วงความเจริญของเมือง แต่เราอยากพร้อมที่จะอยู่ไปกับ
ค่ะ
นะคะ เราพร้อมที่จะปรับปรุง เราพร้อมที่จะ เปลี่ยนแปลงชุมชนของเราให้ดูดีขึ้น ให้พร้อมไปอยู่กับเมืองให้ได้
อืม ค่ะ
เพราะว่ามันเป็นการทำมาค้าขายหรือว่าหากินกันอยู่ในเมืองอยู่แล้ว เพราะตรงนี้เราอยู่กันมานานแล้วไงคะ
ค่ะแม่กาญจนาขาชาวบ้านส่วนใหญ่ที่อยู่ในชุมชนที่ชุมชนพญาเสือพิษณุโลกเนี่ยส่วนใหญ่ประกอบอาชีพอะไรกันบ้างคะ
ประกอบอาชีพค้าขายนะคะ ส่วนมากก็จะค้าขาย เพราะว่าบ้านพวกเราเองนะพอมีถนนผ่านมาเนี่ย มีความเจริญผ่านมาเข้ามาส่วนหนึ่ง คือตัดถนนผ่าน
ค่ะ
ชาวบ้านก็เลย ตั้งร้านค้าขายกันอยู่ตามหน้าบ้านของเราเอง เฉพาะที่บ้านเองก็ค้าขายอยู่แล้ว
อื
ก็มันมีพื้นที่ที่ว่าเราต้องค้าขายทำมาหากินกันอยู่ในเมืองเนี่ยแหละค่ะ
ค่ะค่ะชัดเจนนะคะว่าก็ถือว่าเป็นคลังอาหารของเมืองในจุดนั้นด้วยนะคะพี่เจค่ะอยากฟังภาพใหญ่จากพี่เจเราคุยกันหลายครั้งเรื่องนี้เอาเข้าจริงตอนนี้ภาพใหญ่ทั้งหมดเนี่ยค่ะ330กว่าชุมชนที่ได้รับผลกระทบและจุดหนึ่งที่ภาคเหนือเนี่ยค่ะพี่เจมองสถานการณ์นี้ยังไงเจรจากับรถไฟมาก็หลายปีนะคะพี่เจค่ะ
ครับ กรณีโดยภาพรวมเนี่ยการรถไฟเขาจะมีการพัฒนาระบบรางทั่วประเทศอยู่แล้วทั้งรถไฟความเร็วสูงแล้วก็ การก่อสร้างรถไฟทางคู่นะฮะทั้งเหนือใต้อีสานออกตกนะครับก็จะครบทุกภูมิภาคของประเทศไทยนะฮะซึ่งเป็นการลงทุนที่ ทุกรัฐบาลให้ความสำคัญ ดังนั้นเนี่ยกลุ่มก็จะมีกลุ่มประชาชนบางส่วนที่ได้รับผลกระทบจากการก่อสร้างนี้
อืม
อยู่บ้างนะครับแต่คิดว่า กลุ่มที่จะได้รับผลกระทบเยอะที่สุดอาจจะเป็นผลกระทบทางอ้อมมากกว่าก็คือการพัฒนาย่านสถานีนะครับ
ค่ะ
ที่ถึงแม้ว่าจะไม่โดนโครงการแต่จะมีโดนเรื่องการพัฒนาย่านสถานีซึ่งทำให้กลุ่มทุนต่างๆที่เขามีเงินนะฮะเขาจะมากว้านเช่าที่ของการรถไฟเพื่อในการในเชิงพาณิชย์เชิงธุรกิจยกตัวอย่างเช่นชุมชนพญาเสือที่ทาง คุณกาญจนาพูดนะฮะก็คงไม่โดนผลกระทบจากการก่อสร้างหรอกฮะแต่อาจจะโดนผลกระทบจากการพัฒนาย่านสถานีเป็นเสียมากกว่านะฮะถ้าเช่าได้อย่างยากลำบากอาจจะมีความเห็นของการรถไฟว่าอาจจะเป็นเรื่องของ
ค่ะค่ะ
ตัวเงินค่าเช่าที่ได้น้อยถ้าปล่อยให้ชุมชนเช่าแต่ถ้าปล่อยให้กับ้
โอ
กลุ่มบริษัทห้างร้านเช่าเนี่ยเขาจะได้ค่าเช่าเยอะกว่าอันนี้จะเป็นปัญหาที่ประสบกันอยู่นะครับ
ค่ะขอความชัดเจนนิดนึงคือจากการที่สลัมสี่ภาคสำรวจและทำงานกับชุมชนแปลว่าถ้าฟังจากพี่เจตอนนี้ถ้าเราดูชุมชนที่อยู่ในเส้นทางที่รางจะผ่านจริงๆอาจจะมีน้อยกว่าชุมชนที่อยู่ในเส้นทางที่จะพัฒนาทางเศรษฐกิจบริเวณรอบสถานีอย่างนั้นถูกต้องไหมคะ
ถูกต้องครับเพราะว่าโดยส่วนใหญ่พี่น้องก็จะอยู่กันบริเวณใกล้สถานีกันนะฮะ
อื
เพราะว่าถ้าเกิดนั่งรถไฟก็จะเห็นเลยถ้าเกิดเห็นหลังคาบ้านก็แสดงว่าใกล้ถึงสถานีละ
ม อ๋อโอเคค่ะค่ะค่ะซึ่งเส้นทางตรงนั้นจุดที่อยู่ใกล้สถานีเนี่ยทางการรถไฟเองก็จะใช้เป็นพื้นที่สำหรับเอกชนในการเช่าที่ประกอบธุรกิจทางเศรษฐกิจต่างๆก็จะมีจุดตัดกันนิดนึงเพราะว่าอย่างเมื่อสักครู่ถ้าแม่กาญจนาบอกเราอะค่ะพี่เจว่าตอนนี้ออมทรัพย์อยู่สิ่งที่เป็นข้อเสนอหนึ่งของทางเครือข่ายหลายๆที่ก็คือเช่านะคะไม่ได้อยู่ฟรีแต่เช่าราคาถูกอย่างนั้นถูกต้องไหมคะพี่เจ
นะฮะ ถูกต้องครับก็คือการรถไฟมีที่ดินรวม230,000กว่าไร่นะฮะ ใช้กันไว้สำหรับการเดินรถประมาณ190,000กว่าไร่ จะเหลือที่ดินประมาณ36,000ไร่เอาไว้สำหรับให้ประชาชนเช่า
อืม
ในเชิงพาณิชย์แต่ว่าเช่าเป็นชุมชนเช่าเป็นรายคนหรือเช่าเป็นบริษัทห้างร้าน36,000กว่าไร่จากการสำรวจผู้มีรายได้น้อยที่อยู่ในที่ดินการรถไฟมี27,000 กว่าหลังคาเรือนถ้าเฉลี่ยครัวเรือนละ50ตารางเมตรนะฮะจะใช้ที่ดินแค่
ค่ะ
1,200 ไร่ทั่วประเทศนะฮะอันนี้คิดรวมระบบสาธารณูปโภคให้เรียบร้อยละนะครับ จะใช้ที่แค่ 3% จากที่ดิน 30,000 กว่าไร่แค่นั้นเอง
ค่ะค่ะ 3% จาก 30,000 กว่าไร่ในการแก้ไขเรื่องนี้นะ ถูกต้องไหมคะ
ทั้งระบบเลยฮะ
ทั้งระบบเอางี้แม่กาญจนาคะมีข้อเสนออย่างไรในระดับพื้นที่ต่อเรื่องนี้คนในชุมชนพูดเรื่องข้อเสนอยังไงกันบ้างคะ
ก็คนในชุมชนอ่ะเราก็จะมีข้อเสนอกับการรถไฟหน่อยนึงนะคะว่า เราขอเช่าพื้นที่ตรงนี้เพราะว่า เราอยู่กันมานานแล้วใช่ไหมคะแล้วเราก็ต้องทำมาหากินกันอยู่ในเมือง แต่ถ้าจะให้เราไปอยู่ทางนอกๆนั้นน่ะมันไม่สะดวกกับการเดินทางของพวกเราเอง
อืม
นะคะเพราะว่าเมืองอ่ะมันเจริญมากขึ้นแต่ทำไมจะต้องไล่ชาวบ้านออกด้วยเพราะว่าเราเองอ่ะมันไม่ได้อยู่มาแค่ ปีสองปีแต่เราอยู่กันมาแบบ80 70 80 ปีตั้งแต่พื้นที่ตรงนี้ยังเป็นคลอง ยังเป็นป่า เรามาเขาเรียกว่ามาบุกรุกนะ
อืม
ไม่ใช่เราเบิกมากกว่าเรามาบุกเบิกพื้นที่
ค่ะ
เรามาบุกเบิกพื้นที่ตรงนี้เพื่อให้มันมีความเจริญมากขึ้น
อืม
แต่พอว่าเมืองอะขยายออก มีถนนมากขึ้นกับทำให้ชาวบ้านที่อยู่ตรงเนี้ย
ค่ะ
ก็เดือดร้อนแต่เราก็เตรียมความพร้อมนะเพราะเราอยากจะอยู่กับเมืองให้ได้
อืม
เพราะเราต้องทำมาหากินกันอยู่ในเมือง
ค่ะข้อเสนอของคนในพื้นที่คือไม่อยู่ฟรีนะขอเช่าแต่ว่าให้จัดสรรในพื้นที่ที่เป็นใกล้แหล่งทำมาหากินของกลุ่มคนซึ่งหลายคนเป็นผู้มีรายได้น้อยนะคะสุดท้ายแฟงมี30วิค่ะพี่เจค่ะสุดท้ายข้อเสนอของพี่เจในภาพใหญ่ระดับนโยบายพี่เจอยากให้เกิดอะไรขึ้นค่ะ
เตรียมความ ใช่
ก็ที่ดินรัฐโดยเฉพาะที่ดินของการรถไฟนะครับมีที่ดินอยู่ในเมืองจำนวนมากนะฮะก็อย่างที่ทางผู้แทนชุมชนเสนอก็คืออยากจะใช้เป็นในการแก้ไขปัญหาชุมชนคนจนเมืองนะฮะเพราะเนื่องจากว่ากลุ่มนี้สายป่านเขาสั้นในทางด้านเศรษฐกิจ
อืม
ถ้าอยากจะขยายจะทำพัฒนาเมืองควรเอากลุ่มสายป่านยาวๆไปพัฒนาชานเมืองดีกว่ากลุ่มพัฒนาที่เขามีสายป่านยาวๆให้ไปอยู่ชานเมืองกลุ่มที่มีสายป่านสั้นให้อยู่ตรงกลางเมืองเนี่ยแล้วก็มันจะประสานไปด้วยกันได้ครับ
ค่ะเอาละค่ะวันนี้ขอบคุณทั้งสองท่านทั้งพี่เจแล้วก็แม่กาญจนาจากพิษณุโลกนะคะขอบพระคุณทั้งสองท่านค่ะ ขอบคุณค่ะเดี๋ยวเราตามกันต่อเรื่องนี้นะคะคุณผู้ชมเพราะว่าเป็นประเด็นที่เราเห็นอยู่ค่ะว่าคุยกันหลายครั้งบนชุดข้อมูลมันเริ่มชัดขึ้นเรื่อยๆแล้วยังมีทางออกนะคะแต่วันนี้รายการของเราเวลาสั้นค่ะ